สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาทดสอบ Su สามสิบนะครับผม Su สามสิบนะครับผม สั่งลำเปล่ามาจากร้านปุ้ย อาร์ ซี Shop นะครับนี่ ลำสวยๆเลยนะครับผม Su สามสิบลายนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลายอีฟรายนะครับผมลายอีฟรายนะครับ ลายรัสเซียนะครับ มอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์สองสองหนึ่งเจ็ดครับผม ทับ สามพัน เค วี นะฮะ ของ เอ บี ซี นะครับ speed สี่สิบแอมป์นะครับ speed สี่สิบแอมป์ มีซิปฟูตาบ้านะครับ นี่สเปคกลางๆนะครับผมไม่ซิ่งมากนะครับ พอฟิตฟาสฟิตฟาสนะครับผม ใบพัดใช้เป็นใบเอ่อใบแข็งนะครับใบแข็ง ตัวลำเบานะครับผมใช้ servo สองตัวนะครับนี่ใช้ servo สองตัวควบคุมหาง สองฝั่งนะฮะอ่า โอเค ไป หัวหนักหัวหนักมาก ติดไวมากนะฮะ อ้อแบตอ่อนละ อ้อ <laughs> ฮะลองใหม่ลองใหม่ ลองเครื่องใหม่ลองเครื่องใหม่ เหรอดังสนั่นเลยไหม โอเค โอ้ย เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อย ใบพัดเร็วไปหน่อยปีกหันเร็วไปหน่อยโอเคใช้ได้ใช้ได้